สวัสดีครับ นี่คือเกมพิภพอมตะครับ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี Idle ทางตะวันออก ตัวเกมนะครับจะเปิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนอย่างทางการนะครับ และตอนนี้พี่ก้าวสุภัสรานะครับได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเกมนี้ด้วยนะครับ เกมนี้จะเป็นแนว Idle ก็คือรูปแบบการโจมตีจะประมาณนี้ครับ gameplay อย่างที่เห็นเลย แน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนวจีนเมื่อไหร่นะครับ เนื้อเรื่องของเขาเนี่ยจะเข้มข้นค่อนข้างสูง และรายละเอียดของเกมนี้ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับ ในเรื่องของการฝึกปือ เชื่อมเส้นเลือด ฝึกพลังกายต่างๆครับ และคุณก็สามารถเลือกวิธีฝึกของตัวเองได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจแล้วนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าให้เรียบร้อยครับ นี่หน้าลงทะเบียนที่หน้านี้ด้วยครับ จะมีการสุ่มลุ้นรับ iPhone สิบสาม iPad แล้วก็ AirPods Pro แล้วก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ถ้ายอดไลค์นะครับถึง เก้าหมื่น เมื่อไหร่เขาจะมีกิจกรรมสุ่ม iPad หนึ่ง เครื่องด้วยนั่นเองครับ โอ้โหอ่ะก็ไปติดตามให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูระบบของเกมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ตัดไปเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวละครของเราจะเป็นตัวกลมๆแบบนี้นะเพื่อที่ทำ skill นะครับ หลังๆเนี่ยเหมือนจะ skill ค่อนข้างจะอลังการนะครับ และเป็นเกมออนไลน์ด้วยนะครับ ตัวกลมๆของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีล้อมรอบตัวเราเต็มไปหมดเลยนะครับ เราสามารถเปิด พี เค ตีกันได้ด้วยอ่ะส่วนการเล่นนะครับก็จะมีเรื่องของการเปิดอัตโนมัติได้กับ manual manual คือการกดจิ้มๆแบบนี้ได้นะครับ เพื่อบังคับ และเราสามารถที่จะวิ่งไปตามพื้นที่ต่างๆที่เราต้องการได้อ่ะและ skill ปุ่มต่างๆนะครับที่เห็นด้านล่างนี้นี่คือ skill เพื่อที่จะอ่าเอาของมาใส่จะมี buff อยู่ ตอนนี้ผมยังปลดอ่าเลเวลค่อนข้างน้อย skill debuff ควบคุมหรือ buff ต่างๆนะครับยังไม่ค่อยมีนะหลังๆก็จะมีให้เราสามารถกดใช้ได้นะครับอ่าแล้วก็จะมี skill ที่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นได้นั่นเองอ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแน่นอนว่าระบบต่อสู้ไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะครับ จะมี quest พิเศษให้เราอยู่อ่าอย่างเช่น ตรงที่หอคอยนะครับหอคอยปีศาจเนี่ยเมื่อเราผ่านไปแต่ละชั้นนะครับ เราจะได้ของพิเศษมาด้วย ยิ่งเราผ่านชั้นเยอะ เราก็สามารถได้ของระดับเยอะขึ้น แล้วมันจะฟาร์มแบบอัตโนมัติได้ และก็กวาดล้านได้ด้วยครับ แถมอีกอย่างเกมนี้มีคูณสองให้ด้วยนะครับ ถ้าเราคิดว่าเกมนี้มันเลื่อนช้าไปหน่อย นี่ มีแบบคูณสามคูณสองให้รวดเร็วว่องไวนะครับ skill ก็จะอลังการ ตอนนี้ผมแค่เปิดสอง skill ก็รู้สึกว่ามีความอลังการในอนาคตแล้ว ที่เห็นนี่คือเซิร์ฟ test นะครับ มันยังไม่ค่อยมีอะไร ปกติแล้วจะวิ่งกันเต็มไปหมดนะครับ เต็ม map ไม่รู้จะวิ่งไปไหนแล้ว ถ้าเราหมั่นไส้ใครก็สามารถเปิด พี เค ได้นะฮะ อ่าเนี่ยเป็นศัตรูโจมตีสมาชิกจากสำนักศัตรูเท่านั้น แล้วก็โจมตีจอมยุทธทั้งหมดยกเว้นสำนักของตนเองได้ แล้วก็บ้าคลั่งครับ โจมตียุทธทั้งหมดรวมถึงของสำนักตัวเองนะ เปิดวิ่งตีกันได้ครับ ก็จะชุลมุนแค่ไหนก็ลองไปดู ใครที่เติมหนักๆก็น่าสนใจนะ น่าสนุกดี และตอนนี้มีกิจกรรมดีมากๆเลยก็คือกิจกรรมของก้าวสุภัสรานะครับ ที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเกมนี้เลยครับ ก็ติดตามกันได้ ในตอนนี้นะครับ กิจกรรมของเขาคือวันที่เจ็ดนะครับ เขาจะแจกเรื่องของหีบสมบัติให้เราครับ เป็นแฟชั่นเลือกฟรีเอง แฟชั่นนั้นมีของไทยเราอยู่ด้วยนะครับ นี่นี่ครับ นี่คือแฟชั่นของตัวละครเรานะครับ ที่แจกวันที่เจ็ด ก็จะค่อนข้างสวยงามมากนะครับ มีแสงด้วย แจกฟรีๆ สามารถเลือกได้นะครับ อาจจะเลือกเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ นี่ของผมเป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะชุดประมาณนี้ ผมน่าจะเอาชุดนี้นะ ดูสวยดีนะ โอ้โห ชุดชฎาซะด้วยนะฮะ จะแจกวันที่ เจ็ด แล้วก็ของอัพมากมายเลยครับผม ถ้าใครมาเล่นก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นค่อนข้างสูงนะครับ มีของอัพมากมายเลย น่าสนใจมากๆไม่น้อยนะฮะ มาที่ระบบของตัวละครนะครับ นี่ความสามารถของเขา skill ของเราจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มี skill เอ โอ อี กับ skill เดี่ยวนะ ตีเดี่ยวกับ เอ โอ อี การที่จะอัพขึ้นหรือว่า skill ถัดไปเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับการอัพปราณของเรานะครับ ฝึกจิตของเรานั่นเอง ว่าจะขึ้นได้เท่าไหร่นะครับ แล้วเขาจะเปิดให้เรา ตอนนี้มันจะขึ้นคำว่าคอขวด แต่ว่ามันตันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอถัดไปเลเวลขึ้น ก็จะอัพ skill พิเศษขึ้นมาเรื่อยๆอีกนะ น่าจะดูเท่น่าดู มาที่ระบบชุดแฟร์นะครับ ใครชอบแต่งตัวแนวจีนนะครับ นี่ก็ดูเท่ขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ย นี่มีศีรษะ มีหัว เครื่องประดับต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละ ตอนนี้ยังไม่เปิด โอ้ย เซตยังเท่ แหม เดี๋ยวต้องรอว่าจะได้รับจากกิจกรรมอะไรบ้างก็ดูสวยดีนะฮะ กลับมาที่หน้าแรกนะครับ นี่คือหน้าตัวเกมที่เราเอาไว้ทำภารกิจแล้วก็การอัพตัวต่างๆ เกมนี้แน่นอนว่าเป็นเกมออนไลน์ มีกิลด์แน่นอนนะครับ ระบบต่างๆ เดี๋ยวมารีวิวพร้อมกันนะครับ อย่างแรกเริ่มมาจะมีเนื้อเรื่องให้เราเนี่ยได้ทำกันนะครับ ก็จะมีให้รับฟัง มีภาคไทยด้วยนะครับ ตัวเกมนี้ นี่จะมีอาจารย์ของเราเนี่ยจะให้ quest อยู่ตลอดเวลา แล้วก็พูดคุยกับเราด้วยนะครับ
ไปกวาดล้างจิ้งจอกปีศาจในภูเขาจิ้งจอกเลย
นี่ ทุกอย่างนะครับ quest เนี่ยจะมีเรื่องของซับให้เราตลอดเลยนะครับ ทั้งซับแล้วก็พากย์ไทยให้เราด้วย ใครที่สนใจเกมแบบนี้ก็ลองดูนะครับ มีพากย์แบบนี้
เผ่าจิ้งจอกปีศาจยังไม่สำนึกและอยากได้เลือดสัตว์ประหลาดขั้นเซียนที่อยู่ในตัวพระนางยุนจิ้งจอกบางตัวกลับมาที่นี่อีก
และพากย์หมดด้วย และดีอีกต่างหากนะ เออ
ดังนั้นข้าขอสั่งให้เจ้าไปลงโทษพวกมันให้สาสม
อ่านะครับก็ประมาณนี้เรื่องของการพากย์เสียงไทยนะครับ ยังมีหลายตัว เอ็น พี ซี มีหลายตัวนะ อาจารย์นี่ก็จะเป็นตัวอย่างแรกนะครับ เกมนี้จะมีระบบการอัพที่น่าสนใจกว่าเกมอื่นๆมากนะครับ เรื่องของการฝึกปือจิต มาที่ฝึกปือการฝึกจิตกันนะครับ ฝึกปือเนี่ยเรากดตรงกลางได้ เริ่มมาเราจะสามารถเลือกอาชีพของเราได้นะครับ ว่าเราจะเป็นเรื่องของกายภาพหรือพลังจิตนะครับ หรือว่ากายทิพย์ที่เขาเรียกกันนะ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นทางของฝึกกาย จะไปพวกมุ่งเน้นไปทางกระบวนท่าฝ่ามือหมัดและเพลงกระบี่ต่างๆนะครับ เราก็จะชอบเป็นกายภาพพวกนี้ลองดูนะครับ เน้นไปทางการ เอช พี ส่วนทางขวามือนะครับ จะเน้นไปทางเรื่องของ เอ็ม พี เป็นหลัก ออกพลังเวทต่างๆ เหนือธรรมชาติ มีพลังอาคม โจมตีวงกว้าง แล้วก็มีวิถีด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าอาชีพที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นไงบ้างครับ นี่ผมกำลังเล่นฝึกจิตอยู่ ส่วนที่ผมเคยเล่นไปแล้วนะ ฝึกกายจะเป็นพวกกระบงกระบี่นะ ก็คล้ายๆกัน อันนี้จะระยะไกลนะ ของอันนู้นจะเป็นระยะใกล้นะครับ กายภาพเน้น เอช พี การอัพของเกมนี้นะครับ การฝึกกระดูกนั่นเอง พลังจิตของเราจะสามารถเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อใช้ยานะครับ ยาเนี่ยเราต้องไปปรุงเองด้วย ยาจะมีระดับหลายแบบนะครับ จะมีตั้งแต่ยาปราณธรรมดานะครับ แล้วก็สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีทอง จะหาได้จากการเล่นแร่แปรธาตุ การเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยยิ่งเราเล่นเยอะจะมีกฎของเขาอยู่นะครับ ก็จะทำให้เรามีระดับของหม้อเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับ และผลิตยาได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ สามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้ กดที่เลือกตำรับยานะครับ แล้วก็เลือกที่จะผลิตยาแต่ละชิ้นจะมีความสามารถไม่เหมือนกัน แต่ละชิ้นก็จะมีการเอาไปใช้ในด่านนะครับ แล้วก็การฝึกปรืออ่ะจะเลือกอันตรงไหนก่อนก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมต้องการ เอ็กซ์ ขึ้นบำเพ็ญนะ ก็ลองเลือกตำรับยาดูนะครับ และลองสร้างดู อ่าต่อมาที่ห้องหลอมนะครับ นี่คือการหลอมอาวุธเพื่อที่จะเอาไปใช้งานอาวุธแต่ละอันเนี่ยจะมีสร้อยเครื่องรางต่างๆน้ำเต้า พวกนี้ครับเขาจะบอกอยู่ว่ามันสามารถกดใช้ได้ในเวลา cooldown สิบเก้า วินะแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันนะครับ จะเพิ่ม เอ ที เค หรือ เอ็ม เอ ที เค damage เวท damage กาย ดูดีๆนะครับอ่าตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ตัวละครของเราเนี่ยจะมีสีข้างๆอยู่นะครับ เมื่อเรากดใช้ นี่จะมีบอก ลองให้มันอัตโนมัติดูนะอ่ามีโอกาสสุ่มนะครับ จะได้สีอะไรมา หรือเล่น quest ก็ได้ครับ ก็จะแจกสีม่วงมาที่เห็นตรงนี้ ตัวละครเราก็จะมีท่าพิเศษขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมอ่ะยังใส่ได้แค่ไม่กี่ชิ้นนะ หลังๆจะมีความอลังการงานสร้างในส่วนของการใส่ของอยู่นะ มีหลายแบบ มาที่ระบบสำนักครับ เกมนี้มันเป็นเกมออนไลน์พลาดไม่ได้คือระบบสำนักหรือกิลด์นั่นเองครับ กิลด์ของเราจะอยู่ได้มากสุดคือ ยี่สิบ คนนะฮะ จะอัพเพิ่มขึ้นได้ไปเรื่อยๆ ก็ถ้ายิ่งกิลด์เยอะๆยิ่งดีครับ การบำเพ็ญของในโหมดการแบบนี่กิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีห้องให้เราสามารถไปบำเพ็ญอยู่ในนั้นได้ตลอดเวลา ยิ่งสำนักเราไปลงเยอะๆนะครับ การคูณของบำเพ็ญเนี่ยก็ยิ่งสูงขึ้น พลังของเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่กับกิลด์ที่แข็งแกร่งก็ยิ่งดี quest guild ก็มีเช่นกันอ่ะระบบท้าดวลต่างๆ ท้าเพื่อนท้าตีได้หมด โอเค นี่คือระบบคร่าวๆของตัวเกมนะครับ ยังมีอีกมากมาย ในเรื่องของการลงหอ ลงดัน dungeon กิจกรรมพิเศษ แล้วก็ เอ็น พี ซี ต่างๆ ที่เราต้องร่วมนะฮะ ผมยังไม่รีวิวเพราะยังไม่เปิดล็อก เดี๋ยวรอตอนเปิดเกมอีกทีครับว่าระบบมีอะไรบ้าง ก็ให้ทุกคนไปค้นหาเอาเองแล้วกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเกมพิภพอมตะครับ
สงครามเซียนปีศาจในยุคบรรพกาลหลังจากที่เผ่ามารพ่ายแพ้และหนีไป ฟ้าดินแบ่งออกเป็นโลกเซียน โลกวิญญาณและโลกมนุษย์ ระยะหมื่นปีที่ผ่านมา วังสวรรค์เสื่อมโทรมก่อกรรมทำชั่วมากมาย เผ่ามารอสุราฉวยโอกาสบุกโจมตี เผ่ามารยกทัพบุกรุกโลกมนุษย์
พระเจ้า พระเจ้า ได้โปรดช่วยลูกข้าด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าเหล่าเทพจะสนใจความเป็นความตายของพวกเจ้าไปทำไม
ได้ยินมาว่าโลกมนุษย์คราวนี้
จะอยู่หรือตายแล้วแต่โชคชะตา ร่ำสุรากันเถอะ ท่านเซียนพูดถูก ฮ่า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  ติดวิหารพิสุทธิ์ฟังคำสั่ง โลกมนุษย์ประสบภัย คนบำเพ็ญพรตเช่นเรา ควรต้องดิ้นรนสุดชีวิต ดาบในมือของข้าใช้เพื่อปราบปีศาจ ความสามารถของข้ามีไว้เพื่อปกป้องคนทั่วโลก หากสวรรค์ไม่ยุติธรรม ข้าจะฝืนชะตาฟ้า หากไม่มีใครปกป้องข้า ข้าก็เป็นเทพปกป้องตัวเอง